จบข่าว อืม มาไลฟ์แล้วนะ สวัสดีนะคะวันอาทิตย์เนาะมาแบบนอกรอบมากวันนี้ เอ้ยเน็ตช้าลืม โอ้ยูลืมดูเน็ตเลยนะคะว่าตอนนี้เน็ตยูมีแค่หนึ่งขีดอุ้ยตายแล้ว มันจะแจ้งเตือนไหมล่ะ ยูลืมดูเน็ตตัวเองเลยว่า เน็ตช้ามากอุ้ยตายแล้วเราลืมเข้า ไวไฟ สวัสดีค่ะทุกท่านมาสวัสดีสวัสดีวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสามแล้วนะวันนี้หืม ภาพและเสียงชัดไหมคะมันอาจจะเป็นมืดๆหน่อยเนาะวันนี้อาจจะเป็นมืดๆหน่อยนะคะอย่าว่ากันเนาะวันนี้เราแบบมาแบ่งปันนะคะยุฝันฝันดีมากนะคะวันนี้คือฝันดีมากภาพและเสียงชัดไหมคะดูให้หน่อยค่ะตอนนี้ยูอยู่นครนายกนะคะกำลังเดินทางนะคะไปยูมาต่างจังหวัดมาทำบุญแล้วก็มาซื้อของมาซื้อเสื้อผ้านะคะช่วงนี้น้ำหนักตัวขึ้นแล้วทีนี้ต้องเปลี่ยนไซส์นะคะยูเป็นคนที่แบบว่าเป็นแม่ค้าไลฟ์สดอยู่แล้วค่ะก็เลยอยากแบบอยากได้ราคาส่งก็เลยไปจัดแพลตินัมหลายชุดเลยค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะมาสวัสดีภาพและเสียงชัดไหมคะดูดูให้หน่อยนะภาพและเสียงชัดไหมคะสวัสดีนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีวันอาทิตย์นะคะวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้นะคะยูขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะใครแชร์แล้วขอให้รวยขอเฮงขอให้ปังนะคะเนาะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมไลฟ์สดวันนี้วันนี้ยูฝันดีมากเมื่อคืน คือแจ้งเตือนค่ะภาพและเสียงชัดไหมคะชัดค่ะโอเคถ้าชัดยูจะเริ่มพูดคุยกับทุกท่านที่เข้ามาในไลฟ์วันนี้เลยนะ วันนี้ก็คือฝัน ฝันดีมากนะคะแล้วก็ยูขอเกี่ยวกับรัฐบาลไทย ยูขอเกี่ยวกับรัฐบาลไทยนะคะสำหรับเมื่อวานเนาะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะยูลบตัวนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวรอคนกันก่อนยูขอยูขอรอคนกันก่อนใครมาใหม่นะคะเดี๋ยวพิมพ์ขึ้นมานะคะใครอยากเข้ากลุ่ม ต่างๆเนาะ อ่ะทำไมมันกดไม่ได้ อืม มา มาสวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าสิบเก้าท่านนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะยูเดินทางมาต่างจังหวัดนะคะแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าอยากมาพูดคุยเนาะเกี่ยวกับน้องน้อยด้วยนะคะเดี๋ยวยูมาแบ่งปันให้แล้วก็ที่สำคัญรัฐบาลไทยสวัสดีหนึ่งร้อยแปดสิบท่านนะคะวันนี้รัฐบาลไทยเราต้องปังนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะวันนี้ก็ขอแบบ อ่ะโทรศัพท์ดังแล้ว มาอยู่ขอเวลาไลฟ์ยี่สิบนาทีสำหรับคนเข้ามาใหม่นะคะอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนวันนี้ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ก่อนนะคะรัฐบาลไทยนะคะพิมพ์คำว่าขอเน้นๆขึ้นมาค่ะ มา มามามาสวัสดีทุกท่านใครเข้ามาใหม่นะคะขอหัวใจรัวๆค่ะใครเข้ามาใหม่นะคะขอหัวใจรัวๆนะคะวันนี้ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะคะเนาะอยู่ไลฟ์ไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะอยู่ไลฟ์ไม่เกินยี่สิบนาทีเพราะอยู่ต้องเดินทางต่อ อ่ะขากล้องก็ไม่มีวันนี้คือแบบ มาแบบว่าปุ๊บปั๊บมากสวัสดีสองร้อยสามสิบท่านนะคะภาพและเสียงชัดไหมเนาะภาพชัดพิมพ์ว่าชัดให้หน่อยใครใครเข้ามาใหม่นะคะภาพชัดพิมพ์ว่าชัดให้หน่อยนะคะ มาวันนี้ วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์สวัสดีสามร้อยห้าท่านวันนี้วันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันอาทิตย์นะคะและเมื่อคืน ยูฝันนะคะเมื่อคืนก่อนนอนอ่ะยูมานอนต่างถิ่นเนาะยูก็ฝันนะคะว่า ขอรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยูขอสองตัวล่างตรงๆและขอสองตัวบนตรงๆตัวที่จะมาตัวหลักตัวเด่น ของเลขที่จะมาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหน่อยค่ะยูก็กะเพราะว่ายูเคยแบบมาขอโชคขอลาภแล้วก็มาขอแล้วมันได้เนาะสำหรับงวดหลายๆเดือนที่ยูมาวัดมณีวงศ์ครั้งแรกอันนี้คือครั้งที่สองนะคะอันนี้คือครั้งสองเข้าทุกงวดคุณนิ่มบอกขอบคุณมากค่ะถ้าเป็นไปได้ก็คือห้างวดติดที่เข้านะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่หกเรามาลุ้นกันว่าจะมาตัวเด่นตัวฟันอีกหรือเปล่าหรือว่าจะมาบนล่างเหมือนงวดก่อนเนาะมาก็ตั้งใจนะคะเมื่อคืนก็ตั้งใจเนาะสวัสดีสามร้อยแปดสิบหกท่านเลขสวยนะนะมาดันให้ครบห้าร้อยหน่อยค่ะคนแบบช่วงนี้คนคนไม่ขึ้นเลยเรามาลุ้นกันว่าไลฟ์นี้จะขึ้นหรือเปล่า อ่ะสวัสดีทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครแบบว่าติดตามอยู่อยู่เนาะงวดก่อนมีใครได้ศูนย์หกตรงๆบ้างแล้วก็งวดก่อนใครตาม ซี เอ็ม ซี อยู่บ้างอ่ะ สักครู่นะคะยูบอก อ่ะสำหรับ สำหรับงวดที่แล้ว สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่แล้วทุกคนจำตัวนี้ได้ไหมคะ โอ้ยภาพไม่ชัดเลย อันนี้ภาพไม่ชัดเลยใครอยากเข้ากลุ่มรอใบเต็มนะคะเข้าไปรอพรุ่งนี้ได้เลยนะอ่างวดก่อนอยู่ไปที่วัดภูตะเภาทองแล้วอยู่จุดธูปนะคะขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะได้สองศูนย์หกอยู่ลงหน้าเพจ แล้วก็ ซี เอ็ม ซี ได้หนึ่งห้าเนาะแล้วก็ มาคิดมาคิดไปคิดมามาฟันรัฐบาลไทยอยู่ฟันไปห้าลองที่หกเม็ดเดียวอยู่ได้ศูนย์หกหกศูนย์นะคะแล้วก็เลขสามตัวได้หนึ่งห้าเก้าแล้วก็สี่ห้าสามเนาะงวดก่อนก็มาทั้งบนทั้งล่างนะคะได้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะเนาะที่เอ็นดูกันแล้วก็ติดตามกันตลอดงั้นงวดนี้ งวดนี้อะเราเราเริ่มเลยแล้วกันอะคนเยอะแล้วสี่ร้อยสี่สิบเก้าท่านขอยอดแชร์คนละแชร์ใครอยากถูกเลขใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่าไทยสุดปังขึ้นมานะคะเนาะตามนั้นเลยนะคะแม่แม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเยอะนะรอบนี้ อ่าสวัสดีนะคะสวัสดีเช่นกันค่ะตามออนนี้แคนแคนเนาะตามออนนี้ใช่ไหมคะคุณพี่ช้างนะคะออนนี้ก็แตกเลขสองเนาะอ่าสวัสดีทุกคนใครเป็นใครที่เข้ามาใหม่นะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ไลน์แอดนะคะไปขอเข้ากลุ่มแนวทางฟรีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ยูจะมาพูดเรื่องฝันก่อนอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนนะคะ ก็กราบนะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเรามาพักต่างจังหวัดขอโชคขอลาภเคยได้งวดก่อนเคยได้ห้าศูนย์ย้อนไปเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนก่อนที่อยู่มานครนายกครั้งแรกอยู่ฝันว่ามีพุทธหารมาให้เลขนะคะว่าได้ห้าศูนย์ อยู่ก็ได้ลอตเตอรี่ไปนะคะช่วงนั้น และยออยู่ก็เลยกลับมาไหว้อีกครั้งนะคะแล้วก็มาขอโชคขอลาภท่านนะคะว่า อ่ะฟังนะเวลานี้นะคะอยู่ไลฟ์สดเวลา สิบเอ็ดจุดสี่สิบเอ็ด นาฬิกานะเพจจริงนะคะทุกคนอันนี้คือเพจจริงนะคะเนาะกลุ่มก็กลุ่มจริงค่ะเป็นกลุ่มแนวทางให้ฟรีสวัสดีสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านนะคะอยู่ขอห้าร้อยสวยๆนะว่ายูชอบเลขห้ารัฐบาลไทยอยู่ได้เลขห้านะคะบอกเลย ว่าขอเลขขอตัวเบอร์อะไรหน่อยยูจะไปแบ่งปันคนในกลุ่มสนุกคือฝัน ฝันว่ามีผู้ชายนะคะที่ที่เป็นยุคโบราณตัดผมแบบทรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทรงผมรามคำแหงนะคะทรงผมแบบว่าขุนช้างขุนแผน เมื่อคืนนะเป็นผู้คนคนคิงลุก สิ่งที่ยูพูดคือเรื่องจริงทุกประการนะคะสิ่งที่ยูจะเล่าให้ฟังในวันนี้คือเรื่องจริงช่วงนี้อ่ะถ้ารัฐบาลไทยอ่ะเลขฝันอ่ะยูจะฝันเกี่ยวกับแต่ผู้ชายพิมพ์คำว่าสุดปังไทยขึ้นมาใครอยากได้โชคได้ลาภกับยูนะคะพิมพ์ตามที่ยูบอกเนาะมาสวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณพี่จันยานะคะขอบคุณมากๆนะคะในการเข้ามารับชมแล้วก็ติเตียนกันได้นะคะพูดผิดพูดถูกพูดไวไปสามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะเพราะเราก็คนเหมือนกันเนาะดูแบบเจอที่ไหนทักทายกันได้เลยคุณพี่ช้างบอกว่าจิตแชร์แล้วสาธุคุณเพอเพออันเพอไอสางในโซกได้ลาบกับน้องหลายๆเด้อเนาะเฮอได้แบบคือรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองหลายๆเด้อไอเด้อสาธุเนาะแชร์ให้น้องตั้งเจ็ดแชร์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อืมงวดที่แล้วได้หกศูนย์ห้าสิบยังไงมันก็บวกเนาะโอ้คันจมูก อ่ะเราจะพูดเรื่องฝันนะคนห้าร้อยแล้วนะคะเราจะพูดเรื่องฝันเนาะก็คือ เมื่อคืนเนาะอยู่นอนไม่ค่อยหลับมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะสวัสดีนะคะทุกท่าน มันมันมันแบบฝันละเมอกึ่งกึ่งกึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะสวัสดีห้าร้อยสิบห้าท่านก็คือ ช่วงประมาณตีห้าเกือบหกโมงเช้า ผู้ชายแต่งตัวลักษณะเหมือนคนโบราณเหมือนเหมือนเหมือนคุณคุณช้างคุณรามคำแหงอะไรประมาณนี้ค่ะ ทรงผมทรงโบราณค่ะแล้วเขามาบอกว่ารัฐบาลรัฐบาลไทยออกแล้วนะ เลขล่างกับเลขบนน่ะตัวเลขคล้ายกันเหมือนเป็นเลขหาม ล่างมีห้าบนมีห้ายูก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมมีห้า ยูยูในฝันยูโมโหมากเพราะว่าทำไมมันออกเลขตัวเก่าเอ๊ะเพื่อจะออกเลขตัวเก่าเพื่อสิมาซื้อเลขตัวเก่าอยู่หันไปพี่บ้าบอกจะเฮิร์นเลขไทยออกตัวเก่าเลขไทยทำไมออกตัวเก่าแบบนี้ไม่ชอบเลย คือเลขล่างยูเห็นนะว่าเป็นห้าหนึ่งมันมันเป็นห้าหนึ่งหรือห้าศูนย์ไม่รู้นะแต่มันมีห้านะคะในฝันเขาบอกว่าเลขจะออกตัวเก่าฟังคำพูดยูไว้นะทุกคนคือยูอยากจะบอกว่าลอตเตอรี่ยูตอนนี้ยูตามห้าหนึ่งห้าเจ็ดเต็มเลยค่ะห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกนี่คือยูตามไม่หมดแล้วนะในวันนี้ยูซื้อไปสดๆเลย เขาบอกว่ารัฐบาลไทยจะออกตัวเดิม ตัวเดิมมีตัวไหนบ้าง แล้วก็เลขเลขมันจะออกตัวหามเลขหามคืออะไรเลขหามคือเลขที่ห้าบนห้าล่างประมาณนี้ค่ะ รัฐบาลไทยล่างมีห้ารัฐบาลไทยบนมีห้าสามตัว สามตัวยูไม่พูดเยอะยูแบ่งปันเลยเนาะใครตามได้ตามค่ะแต่ยูก็ตามแต่ตัวยูยูก็เชื่อมั่นในตัวยูเหมือนกันเพราะมันฝันแบบนี้เราก็มาแบ่งปันเนาะ ห้าหกค่ะและห้าเจ็ด สามตัวตัดเล่นหกห้าเจ็ดค่ะยูพูดได้แค่นี้นะคะเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีโชคมีลาภเด้อ ฝันนะคะว่ารัฐบาลไทยมีห้ามีหนึ่ง ล่างเด่นหนึ่งบนเด่นห้าแต่ยูยังไม่เขียนใบให้นะ สำหรับใครรอเลขธูปนะคะที่วัดภูตะเภาทองพรุ่งนี้ยูจะเดินทางไปวัดภูตะเภาทองจังหวัด อุดร ยูไปจุดธูปนะคะขอบารมีเจ้าแม่ตะเคียนทองและถวายชุดไทยให้ท่านสองชุดสีเงินสีทองแล้วก็จะจุดธูปนะแล้วยูจะเอามาแบ่งปันหน้าเพจเหมือนเดิมฝันได้ตัวเดียวกันเลยคุณดาวบอกสาธุค่ะขอเฮงขอปังงวดที่แล้วนะคะได้สามตัว ได้สามตัวบนสองตัวล่างเฮงๆปังๆค่ะงวดนี้ก็ต้องปังอีกค่ะเพราะว่างวดนี้เป็นเดือนเกิดของยูนะคะยูจะอายุครบสามสิบสามปี สามสิบสามปีแล้วเด้อพ่อทุกท่าน แก่แล้วนะ งวดเออสำหรับรัฐบาลไทยงวดก่อนแตกสามตัวแตกสามตัวตรงไหนส่วนมากเขาจะได้กับเลขยอดกฐินยอดผ้าป่าอยู่ได้หนึ่งหมื่นหกหนึ่งหมื่นหกร้อยเท่าไหร่หนึ่งศูนย์หกเก้าแปดค่ะงวดก่อนนะและมันแตกหนึ่งศูนย์หกตรงๆเลยมีหลายคนนะคะที่แตกสามตัวเนาะสวัสดีห้าร้อยเจ็ดสิบท่านในตอนนี้นะคะเนาะอ่ะเม็ดเดียวรัฐบาลไทยได้ตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะ มีห้าค่ะเด่นห้าในฝันนะแล้วก็เมื่อวาน อยู่เดินทางสองวันแล้วค่ะเมื่อวานอยู่พักที่โคราช ฝันเห็นหนึ่งแปดยูหยุดติดแล้วนะหนึ่งแปดยูกลัวมันออกออมสินมาก จริงๆ อ่ะยูจะสสสรุปให้นะคะ ฝัน ไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งพยหกห้า นะฝันนะทุกคน หนึ่งแปด ตัวนี้แล้วก็หกห้าเจ็ด มีห้า อ่ะตามนี้นะคะตัดเล่นนะคะ มีห้านะคะเขาบอกว่ามีห้า อืม เขาบอกว่าเลขตัวเดิม มาตัวเดิมที่เคยมาค่ะ เหมือนในฝันน่ะจะมาบอกเราประมาณว่าเลขจะมาตัวเดิมที่เคยมา เลขตัวเดิมที่เคยมาหนึ่งเนาะมันมีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง อ่ะอันนี้อยู่ ถ้าชอบค่อยตามไม่ชอบเราปล่อยผ่าน นะคะ ไม่ชอบเราปล่อยผ่านนะคะแม่แม่ ไม่ชอบเราปล่อยผ่านนะคะโอเค เต็มตัวแคป ฝันค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีเงินมีทองใช้ทั้งปีนะคะวันนี้ขอให้แบบว่าทำอะไรก็ขอให้แบบ สมหวัง หมดหนี้หมดสินกับเลขสามตัวนะคะรัฐบาลไทยนะคะได้ตัวนี้หลายๆคนจะบ่นว่าไม่อั้นค่ะมันก็อั้นทุกงวดเนาะ แต่สำหรับงวดก่อนนะยูไม่อยากพูดว่าปังมาก ปังจริงๆ อ่ะ ใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าขอให้มีโชคขึ้นมาค่ะ ใครเห็นแล้วให้พิมพ์คำว่าขอให้มีโชคขึ้นมาค่ะคือลอตเตอรี่หกตัวยูชอบหนึ่งหนึ่งสองสองหกห้าเจ็ดค่ะลอตเตอรี่หกตัว หนึ่งหนึ่งสองสอง ห้าเจ็ดนะคะหนึ่งหนึ่งสองสองห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองห้าหกค่ะ หกตัวนะคะหนึ่งหนึ่งสองสองห้าหกหนึ่งหนึ่งสองสองห้าเจ็ดค่ะตามนี้เลยค่ะลอตเตอรี่หกตัวนะคะ ลอตเตอรี่ หกตัวอยู่ขอไปอันนี้ในฝันนะ นี่ค่ะ หาได้หาหน่อยนะคะหนึ่งหนึ่งสองสองห้าหกหนึ่งหนึ่งสองสองห้าเจ็ดค่ะหกตัว โอเคแคปใบนี้ไว้เลยได้ค่ะใบนี้ค่ะเลขอยู่ได้แค่นี้แหละแล้วก็พรุ่งนี้วัดภูตะเภาทอง วัดภูตะเภาทองจังหวัด อุดรเจอกันเลยค่ะทุกคน อยู่จะไปไหว้นะคะอันนี้คือ อันนี้คือผลงาน อันนี้คือผลงาน งวดก่อน นะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆปังๆกันนะคะเราไปเจอ กันในกลุ่มนะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะสามารถจิ้มลิงก์ได้เลยค่ะแล้วก็ไปเจอกันในกลุ่มฮานอยยูจะนำรูดตัวไหนฟันตัวไหนยูจะไปแจ้งในกลุ่มอีกรอบนะคะ